วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ที่วัดพุทธธัมมธโร หรือเรียกว่าวัดคอนคอร์ด อันนี้หลังฝนตกประมาณ 8 โมงเช้ากว่าๆ นี่คือต้นส้มที่ปลูกไว้ สวยงามมากมาย บางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็หวาน นี่คือต้นไผ่ อันนี้เราพาชมภูมิทัศน์รอบๆ วัดพุทธธัมมธโร รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา นี่ก็คือข้างๆวัดมีที่ดินส่วนหนึ่ง แล้วก็ชมบรรยากาศ นี่ฝนเพิ่งตก ปีนี้ฝนดี นี่ศาลาใหญ่ เป็นที่พัก อากาศก็เย็นพอสมควร แต่ไม่มากนัก ไม่เหมือนที่วัดโอไฮโอธรรมราม เมืองโคลัมบัสและโอไฮโอเนี่ยจะหนาวกว่าเยอะ อันนี้เราก็พาชมบรรยากาศของวัดไทยในต่างประเทศ คือในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ร่มรื่นชื่นบาน อันนี้เรามองข้างนอกก่อน พาชมข้างนอกก่อน ดอกไม้เริ่มบานละ เริ่มเข้าสู่หน้าสปริงละ ดอกบัวสวรรค์ ในวัดพุทธธัมมธโร 1217 คอนคอร์ด นี่คือต้นไม้ใบหญ้าที่ปลูกด้านหน้า อันนี้คือต้นกล้วยเนี่ยปลูกได้ ถ้าเมืองโคลัมบัสนี่เปรียบเทียบกันเนี่ย อันนั้นต้องตัดให้มันเหลือแต่ข้างล่าง เอาใบไม้คลุมไว้ แต่ที่นี่สามารถปลูกขึ้นได้ตลอดปี นี่ก็คือรั้ว รั้วสีขาว มีรูปคล้ายธรรมจักร นี่คือต้นปาล์มสองต้นใหญ่ อยู่มานานละ เป็นเอกลักษณ์หน้าวัดเลย เอวังทัวร์ Around the World ตอนเอวังทัวร์ USA รัฐแคลิฟอร์เนีย วัดไทยในสหรัฐอเมริกา ติดตามได้ในเอวังวาไรตี้ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ก็มีที่ว่านำภาพไปลงบางส่วน ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างวัดไทยในสหรัฐอเมริกา